สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทาสแมวทุกคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่องเสือน้อยจุดสองห้อยนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆครับ ผมได้สั่งซื้อชุดต้นข้าวสาลีนะครับ หรือว่าหญ้าแมวนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองปลูกดูนะครับ จากในกล่องนะครับ วันนี้ผมจะมาทดลองทำการปลูกดูนะครับ ผมก็ใช้เวลาประมาณ 6-7 วันนะครับ ที่ต้นข้าวสาลีจะกินได้นะครับ สำหรับต้นข้าวสาลี ผมซื้อของยี่ห้อ yourpet นะครับ เป็นออร์แกนิกนะครับผมปลอดสารเคมีครับ สำหรับไอ้ต้นข้าวสาลีอ่อนนี่นะครับ ก็เหมาะสำหรับสุนัขแมว กระต่ายกระรอกหนูนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างในกล่องนะครับ เขามีอะไรมาให้ครับผม ตัวนี้เป็นชุดพร้อมปลูกนะครับผมจะมีอุปกรณ์อยู่ข้างในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ เขามีวิธีปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีให้เรียบร้อยนะครับผมก็มี 6 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ แล้วก็ในกล่องก็นี่ครับ มีเมล็ดนะครับผม แล้วก็เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ปลูกในนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับผมที่ผมก็จะเริ่มทำการทดลองปลูกข้าวสาลีอ่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำเมล็ดใส่ลงในน้ำนะครับ แช่ทิ้งไว้ 8 ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงพอดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแช่ไว้ก็ประมาณ4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเมล็ดออกนะครับผม4 ทุ่มตอนกลางคืนของวันนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเอาเมล็ดพันธุ์ไปแช่ก่อนนะครับผม ก็โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมไปเติมน้ำมาแล้วนะครับ นำเมล็ดใส่ลงน้ำนะครับ แช่ไว้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ผมจะแกะเมล็ดพันธุ์ตัวนี้ แช่น้ำเลยแล้วกันนะครับ เทหมดเลยนะครับ ก็แช่ไว้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวตอนเอาออกเดี๋ยวผมจะกลับมาถ่ายอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมแช่เวลาตอนเที่ยงนะครับผม 12 นาฬิกานะครับ โอเคนะครับผม ก็ขนาดนี้เวลา สามทุ่มสิบสอง นาทีนะครับ สำหรับตัวนี้ผมแช่ไปแล้วก็ประมาณ 9 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาน้ำออกจากเมล็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่2เลยดีกว่าครับ ใส่ขุยมะพร้าวลงในกล่องแล้วฉีดน้ำให้ชุ่มก่อนนำเมล็ดมาใส่ ครับ เดี๋ยวเราจะรดน้ำก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะรดน้ำก่อนนะครับ ฉีดน้ำให้ชุ่มนะครับผม ชุ่ม เอาอย่างครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่3กันต่อนะครับ เอาเมล็ดที่แช่น้ำแล้วนำมาใส่เกลี่ยให้ทั่วกล่องอย่าให้เมล็ดทับกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมเทน้ำออกไปแล้วนะครับผมจะเอาเมล็ดใส่นะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับผม ปิดฝาทิ้งไว้2 คืนเพื่อเก็บความชุ่มชื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับผม ครับก็ตอนนี้ก็วันที่2นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับเดี๋ยวผมจะมา รดน้ำไว้ก่อนนะครับ นี่ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวช่วงเย็นมาอีกทีครับ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับผม ปิดไว้2 คืนนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับของวันที่2นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมารดน้ำในช่วงเย็นนะครับก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงกว่านะครับเดี๋ยวผมจะมารดน้ำนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับวันที่2นะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวเราก็มารดน้ำเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นการรดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันที่2ก็ ฝาเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับ โอเคนะครับ ต่อวันพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ8โมงกว่านะครับ แต่รอบนี้ถ้าเรารดน้ำเราก็ไม่ต้องปิดฝาแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เข้าสู่วันที่3แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะแตกใบอ่อนออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรารดน้ำอีกทีนะครับ ช่วงเช้านี้นะครับสำหรับวันที่3นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมารดน้ำอีกทีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่3นะครับ ช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมารดน้ำเพิ่มเติมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยอดมันเริ่มออกมาแล้วนะครับว้าวผมให้ดูใกล้ๆครับผม นี่ครับ ตอนนี้มันก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรดน้ำก่อนนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงนะครับ เดี๋ยวผมจะรดน้ำก่อนนะครับ วันที่3ขึ้นไปก็ไม่ต้องปิดฝาแล้วนะครับ ก็เราก็เปิดไว้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่4นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับผม เวลาก็ประมาณ8 โมงครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ ต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับผมตอนนี้ก็เริ่มยืดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะรดน้ำเพิ่มเติมนะครับ ในช่วงเช้านะครับนะ ก็มันขึ้นมาเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมารดน้ำกันอีกทีนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับของวันที่4นะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะรดน้ำต่อเลยนะครับผมมันก็เริ่มโตแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็รดน้ำเหมือนเดิมครับ เช้าเย็นครับผม โอเคนะครับผม ครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่5นะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ ต้นก็เริ่มโตขึ้นมากแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมารดน้ำครับในช่วงเช้าครับผม โอเคนะครับ ก็ใกล้จะได้เวลาที่เราจะตัดให้แมวได้แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับเพื่อนครับ นี่ครับผมตอนนี้ต้นมันก็สูงมากแล้วนะครับ น่าจะอีกสักวัน2วันครับ น่าจะ ให้แมวทานได้แล้วนะครับ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวช่วงเย็นเราจะมารดน้ำกันอีกทีนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นวันที่5ช่วงเย็นแล้วนะครับผม ก็เวลาประมาณ1 ทุ่มกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารดน้ำก่อนนะครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆดูครับนี่ครับต้นมันสูงประมาณนี้ครับตอนนี้ ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะสูงกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวถ่ายดูใกล้ๆครับผม นี่ครับโอ้โหสูงมากครับ เขียวขจีเลยครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 6 แล้วนะครับผมก็สำหรับต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับผมก็ใกล้พร้อมใช้งานแล้วนะครับก็น่าจะประมาณพรุ่งนี้นะครับน่าจะใช้งานได้แล้วนะก็วันนี้ก็สูงมากเลยนะครับตอนนี้นี่ครับสวยงามมากครับ อันนี้เป็นชุดปลูกนะครับผมนำมาทดลองปลูกดูนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นวันที่ 6 ช่วงเช้านะครับผมจะรดน้ำนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นอีกทีครับผมเดี๋ยวตอนนี้รดน้ำก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ผมให้ดูใกล้ๆอีกทีนะครับนี่ครับเขียวขจีเลยครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะมารดน้ำอีกทีครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับผมของวันที่ 6 แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5:30 นแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันในช่วงเย็นอีกทีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมรดน้ำก่อนนะครับ มันสูงมากแล้วนะครับตอนนี้ พรุ่งนี้น่าจะได้เวลาแล้วนะครับสามารถนำไปให้สัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับ นี่ครับให้เพื่อนๆดูใกล้ๆครับมันเขียวขจีมากเลยนะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นชุดทดลองปลูกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะมาดูกันอีกทีนะครับผมก็จะทดลองนำมาให้แมวกินดูนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 นะครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนเช้านะครับสำหรับต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับผมน่าจะใช้งานได้แล้วนะครับผมเพียงเท่านี้ก็สามารถนำไปให้แมวรับประทานได้แล้วนะครับ สำหรับต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับก็มีประโยชน์หลายอย่างเหมือนกันนะครับผมก็ช่วยขับพยาธินะครับผมขับก้อนขนนะครับแล้วก็เสริมกากใยอาหารนะครับช่วยระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยล้างพิษนะครับผมช่วยป้องกันมะเร็งนะครับแล้วก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับผมแล้วก็มีโปรตีนด้วยนะครับตัวนี้เป็นมีวิตามินแร่ธาตุที่จำเป็นต่อสัตว์นะครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ7วันนะครับผมสำหรับการปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับผมก็ใช้เวลาปลูก7วันพอดีเลยนะครับผมก็สามารถนำไปให้สัตว์ได้แล้วนะครับ ผมซื้อชุดนี้มาประมาณ60 บาทครับผม ลองซื้อมาทดลองปลูกดูครับว่ามันจะได้ผลหรือว่าปลูกยากขนาดไหนนะครับ นี่ครับผมซื้อมาจากร้านนี้นะครับก็เขาก็บอกวิธีปลูกแล้วก็ผมก็ปลูกเหมือนในคลิปครับผมรดน้ำทุกวันนะครับก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมก็จะลองเอาไปให้แมวลองกินดูนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับคนรักแมวนะครับผมเราก็คนรักแมวเหมือนกันนะครับก็จะหาสิ่งดีๆมาให้กันได้ชมเสมอนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวไปก่อนนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมติดตามกันต่อไปนะครับ